ไปแล้วกันหนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วซ้ายซีไฮรู้แล้วว่าเดินไปรู้แล้วว่าเดินไปแล้วมีการที่เวลดักอยู่เสียพบบอกไม่เป็นไรผมชิดในได้พี่ไม่ต้องห่วงผมและเอ็นนี้เดินมาเม็ดเดียวคุณโจ๊กแล้วโอ้โหต่อเนื่องจะจัดดูว่าสับแบบรัวๆสับแบบรัวๆโอ้โหที่ว่าหมูสับผมบอกเลยผักกะเพรา อันเนี้ยบอกว่าคนมันเคยฮะอยากตัดเหลือเกินแล้วรู้เหมือนรู้โอ้โหเดินมาแบบนี้
ออมทันเนลมาแล้ว7 8 9ต่อเรือบอลนี้ไปคิงบุมได้ฟุกกี้โผล่มาคิงบุมได้อีกหนึ่งครับผม
โอ้โห
timing ดีฮะเอ็กคูได้อีกครับฝั่งบุกเหลือแค่3คนเท่านั้นครับ7 8 9ฟุกกี้และน็อตครับเข้ามาใน site เป็ดน็อตเอ็ดดี้ double kill ลาเฮกับซูนที่อยู่ฮอลไป
โอ้ย เทสเลนเอ้า3 แล้วครับ
โอ้โห
ไลเอ็กซี่
นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาโอ้โหไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเข้าหลังและไซส์วางแล้วสแปมโดนกันแล้วเฮ้ย
โอ้ โอ้แล้วใช้เป็นเชลีฟ
พ่อหนุ่มแชมเบอร์คนนี้ แกกินอะไรมาวะน้า
โอ้ย
และดูซูนซูนได้1ซูนได้ 2 จบเลย
โอ้โห มาแล้วเฮ้ย เอาไม่โดนแต่ไม่ตายโดนแต่ไม่ตาย
3ไป อุ้ย โอ้ยเกือบ เหมือนกันเอ้า
โอ้นี่ไงซูนบอกเอาให้บ้างแล้วครับผมตัดไป3ครับ
มาหน้าบีเมนครับแล้วหันกลับมามาเบลโลวางเป้าอยู่แล้ว3คนตำแหน่งการยืนมันแปลกๆไหมเฮ้ยแล้วมาเบลโลทานเฟอร์มาการที่โดนไปเปลี่ยนผู้เล่นอีกแล้วครับ
โอ้ย
AKT
โอ้แล้ว KRA ครับเมื่อสักครู่นี้เห็นแต่หัวและไล่แท็บฮะไล่แท็บฮะท่านผู้ชมและ3หัวแบบสวยๆ
ไม่มีคนดูบีแล้วจังหวะถอยกลับมาเม็ดเดียวใส่หัว BR ฮะ
นี่ไงรายการคนนี้จะเป็นคนกำหนดให้ฮะท่านผู้ชมฮะ Head Hunter
ไม่
Head Shot อะ
เฮดสอด ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
อ๋อ
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอครับผมรายการเอาไป3
Head Shot นี่เป็นไง
เฮ้ยจะเป็นราวเป็นพกราวแรกหรือเปล่าที่
Head Shot
มาแล้วโพโยตัวนี้ PS ติดเอาอันติเมทชอปเปอร์มายัดใส่เสือพบเหลือ2-2เท่าครับผู้ชม
แล้วดูดิ 1 2โอ้โห
โอ
อ้าวล่ะเอาแล้ว
้ timing
timing มาดีครับ
the timing กายผมยังได้อยู่ครับเก็บน้อยดีไปแล้วอีกคนนึงครับอ้อมมาหลังซ้ายของพิล่าแล้วเจอได้อีกคนนึง
หาย โอ้ย
ไม่รอดก็2คนในไซส์4
Control จัดเป็นไงร้ายกาจนักนะ
โอ้โหเดินฉีกสายเข้ามาแล้ว KIX อีกแล้ว KIX อีกแล้วก็3คิวแล้วตัวที่4กำลังจะตามมาก็เก็บปืนมาแล้วเล่นต่อเลยครับ โอ้แต่ว่าจะเดินลงช็อตคนเดียว แล้วยิงตัวหลังก่อนโอ้โหรู้มากซะด้วยแน่แล้วแกเป็นนะเหลี่ยมนี้แกถนัดอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วเก็บ
นี่ไง
3แล้วเก็บ 4จากแหล
นี่ไง ถอยไม่ได้นะฮะคือต้องได้นะฮะ first kill ตัวแรกแล้วหลบแฟดมา1โดดลงก่อนเอาตัวรอดนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วเอาตัว2มาแบบสวยๆแล้วเอาตัว3มาอีก
โอ้แฟดมาแต่ว่าเขาดันกดเทลวายแล้วเมื่อกี้เป้ามันฟอลโล่ตามไม่ทันแล้วแลนลูดหายไป3คิวคนเดียวแล้วแลนเก็บ4ให้กับ NKT